กรณี 3 ตำรวจไซเบอร์ครับที่ไปกรรโชกทรัพย์ผู้เสียหาย 30,000 นะฮะล่าสุดถูกเด้งเข้ากรุเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับแจ้งข้อหาแล้วด้วยส่วนผบ.ตร.ก็บอกว่าในกรณีที่ลูกน้องทำผิดผู้บังคับบัญชาต้องโดนด้วยนี่เพิ่งผ่านการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจเพิ่งเซ็นไม่นานนี่เองนะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมกรณีนี้ผบ.ตร.ท่านพูดเองเลยครับได้รับรายงานเรื่องที่ตำรวจยศพันตำรวจตรี2นายร้อยตำรวจตรี1นาย รวม3นายสังกัดกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์อ้างตัวว่าเป็นตำรวจสภ.คลองหลวงครับร่วมกันกรรโชกทรัพย์ผู้เสียหายคำว่ากรรโชกทรัพย์ก็คือขู่จะเอานี่เป็นคดีอาญานะฮะนี่ฮะ3ตำรวจยศอย่างที่ขึ้นหน้าจอเลยฮะจริงๆเป็นสังกัดตำรวจไซเบอร์แต่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจสภ.คลองหลวงไปร่วมกันกรรโชกทรัพย์ผู้เสียหายผบ.ตร.บอกว่าหลังจากได้รับรายงานก็มีการสั่งการให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีซึ่งเบื้องต้นก็ยอมรับเป็นตำรวจจริงทั้ง3นายครับ ทางต้นสังกัดมีหนังสือคำสั่งให้ทั้ง3นายไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสอท.เรียบร้อยนะฮะแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหารวมถึงดำเนินการทางวินัยกับทั้ง3นายรวมไปถึงผู้บังคับบัญชาของทั้ง3นายด้วยนะครับส่วนรายละเอียดว่าทั้ง3นายให้การอย่างไรผบ.ตร.ท่านเองบอกไม่ทราบนะฮะท่านบอกด้วยว่าหลังจากการพิจารณาแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการตำรวจตัวท่านเองมีหนังสือคำสั่งแล้วก็วิทยุสั่งการด่วนนะครับถ้าผู้ใต้บังคับบัญชาทำผิดผู้บังคับบัญชาต้องมีส่วนรับผิดด้วย เพราะว่าการแต่งตั้งเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วการขับเคลื่อนตั้งแต่ระดับผู้กำกับขึ้นไปอันนี้สามารถที่จะดำเนินการได้แล้วนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของอบายมุขในพื้นที่ถ้าปล่อยปละละเลยก็มีสายบังคับบัญชารับผิดชอบมีการดำเนินการตามลำดับขั้นก่อนนะฮะดังนั้นทุกเรื่องท่านบอกไม่ใช่ผบ.ตร.ต้องลงไปดำเนินการเองฮะ
ถ้าลูกผู้ใต้บังคับบัญชาไปกระทำความผิด ผู้บังคับบัญชาเหนือตนต้องรับด้วยนะครับพี่กำชับแล้วทำเป็นหนังสือวิทยุด่วนลงไปแล้วเนื่องจากว่าเราแต่งตั้งเสร็จแล้วเราขับเคลื่อนได้แล้วต่อไปต้องฝากผู้บังคับบัญชาในหน่วยด้วยต้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาด้วย ถ้าออกไปท่านต้องรับ ทางวินัยด้วยนะครับ เรามี 1212 กำกับดูแลอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแค่ลูกน้องไปกระทำความผิดนะครับอันเรื่องของการเรื่องอบายมุขต่างๆเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ถ้าเจอท่านต้องมี มาตรการทางวินัยนะครับ เรากำชับการปฏิบัติ แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะต้องตลจะต้องลงไป การเป็นผู้ออกคำสั่งเอง มันมีระดับของการบังคับบัญชาอยู่แล้ว งั้นภาค ผู้การหรือผู้บัญชาการต้องดำเนินการในขั้นต้นให้เรียบร้อยก่อน ถ้าเกินขีดความสามารถหรือมันนั่นไปตลอดถึงจะลงไปไม่ใช่อะไรก็ต้องพี่ก็ต้องพี่เรามีกะสายการบังคับบัญชาอยู่แล้วนะครับ
ผู้บังคับบัญชาต้องโดนด้วยคุณผู้ชมย้อนดูคดีนี้กันหน่อยคดีที่3ตำรวจไซเบอร์ไป รีดทรัพย์เนี่ยนะฮะจุดเริ่มต้นเรื่องนี้ครับทางผู้กำกับการสภ.คลองหลวงปทุมธานีให้ข้อมูลบอกว่ามีผู้เสียหายมาร้องเรียนว่าช่วงบ่ายของ 16 ธันวาคม ในขณะที่เดินอยู่ที่ห้างย่านนวนครฮะ ถูกชายฉกรรจ์ อ้างตัวบอกว่าเป็นตำรวจสภ.คลองหลวงกล่าวหาว่าครอบครองรถสวมทะเบียนปลอมแล้วก็ติดไฟแนนซ์ด้วย ก่อนที่จะไปบังคับให้ทางผู้เสียหายเนี่ยไปกดเงินที่ตู้ ATM 30,000 ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจะเอาเงินแล้วก็ขับรถผู้เสียหายออกไปโดยอ้างบอกว่าเอาไปตรวจสอบคือโดยสรุปก็คือรีดทั้งเงินยึดทั้งรถเนี่ยนะฮะจากการตรวจสอบทางสภ.คลองหลวงไปไล่เช็คยืนยันว่าผู้ชาย3คนนั้นเป็นตำรวจจริงแต่ไม่ใช่ตำรวจสภ.คลองหลวงฮะ ซึ่งเรื่องนี้ครับ ต่อมาทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา ก็มีการสั่งย้ายไปช่วยราชการแล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนขณะที่ฝ่ายตำรวจที่ถูกกล่าวหาก็บอกว่าพบเงินอยู่ในรถที่ตรวจยึดไม่ได้เป็นการบังคับรีดเงินนะฮะแต่เรื่องนี้ครับสภ.คลองหลวงในฐานะที่โดนกล่าวอ้าง ในฐานะที่โดนกล่าวถึงเนี่ยนะฮะก็มีการแจ้งข้อหาครับ เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับสินบนปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและกรรโชกทรัพย์ส่วนผู้เสียหายเองเนี่ยก็มีความผิดเรื่องของการสวมทะเบียนรถด้วยเดี๋ยวตามเรื่องนี้ต่อว่าสรุปแล้วเรื่องนี้จะลงเอยยังไงแต่ว่าเรื่องนี้ผู้บังคับบัญชาต้องโดนด้วยนี้นโยบายผบ.ตร.นะฮะ